ก็โอเคทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง AKR อีกแล้วเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR ก็จะมานำเสนอ 5 วิธีเอาตัวรอดเมื่อคุณอยู่ในป่านั่นเองก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าจะมีวิธีไหนบ้างก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยในคลิปได้เลย อย่าเพิ่งอย่าลืมว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปตลกต้องตลกแน่นอนโอเค ไปลุยในคลิปได้เลย Let's go โอ้ยตาย ที่นี่มันที่ไหนนะเนี่ย เฮ้ยตาย หลงป่า เสียยที่นี่มันที่ไหนเลยเนี่ย หลงป่านะท่านผู้ชมที่นี่มันที่ไหนเลยเนี่ย ที่นี่มันก็ไม่ใช่ทางออกนะเนี่ยเราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ หาทางออกจะออกทางไหนเลยนี้ โอ้โห ต้องหาทางออกจากทางนี้นะ โอเคนะทุกคนแล้วก็ออกมาจากป่าได้สำเร็จนะทุกคน หาทางออกยากจัด ขี้แตกก็บ่แม่นป่าเลยขี้แตกก็พุ่มไม้การแสดงนะทุกคนโอเคไปวิธีอื่นได้เลย โอเคนะทุกคนวิธีนี้เป็นวิธีที่สองเขาบอกว่าหาสร้างที่พักนะท่านผู้ชม เราก็ต้องหาสร้างที่พักเถอะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาไม้นะท่านผู้ชมหาไม้ที่มันจะสามารถสร้างที่พักให้เราได้นะ หาไม้ หั่นแน่อุ๊ยเจอแล้ว ใครมาวางให้เนี่ยโอ้ ใครมาวางให้เนี่ยดีจังเลย เดินหาอีกนะท่านผู้ชม อุ๊ยตายใครมาวางให้ ได้เลยโอเคท่านผู้ชม ไปสร้างที่พักกันเถอะ ไม่มีคนถือกล้องให้นะโอ้ยไปทางนี้ได้ไหม ลุยเลยนะท่านผู้ชมสุดรอดอแล้วต้องกล้าลุยไป ลุยนะท่านผู้ชม ลุย24 ชั่วโมง โอ้ ลุย ตายนะท่านผู้ชม โอเค คงไว้ตรงนี้แหละ ท่านผู้ชมเราก็ต้องสร้างที่พัก ให้มันนอนได้นะท่านผู้ชม มันจะนอนได้ไหมไม่รู้ สร้างดู ท่านผู้ชมเห็นไหม สร้างที่พักเดี๋ยวเดินกล้องลงแป๊บ นี่นะท่านผู้ชมเห็นเปล่า ไม่รู้ว่าเห็นไหมมันอยู่ นี่นะท่านผู้ชมเป็นที่พักของเราเราก็จะนอนได้นะท่านผู้ชม นอนแบบนี้ไปเลย นอนนะท่านผู้ชม ตายปะวะ โอ้ท่านผู้ชมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหนมันนะท่านผู้ชมไม่ได้ นี่นะท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนไหม นี่ นี่ท่านผู้ชมจึงจะนอนได้เลย ผู้ชมจึงจะนอนได้เลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ สบายนอนหลับฝันดีเลยคืนนี้ ไปละ ต่อไปนะท่านผู้ชมวิธีนี้เขาบอกว่า หาอาหารในป่าไม่มีอะไรทำ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ผ่านไปหาแถวนี้ กินนี่ก็ได้วะ อาหาร กินบ้างเลยอ่ะ ท่านผู้ชมดินเข้า ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะท่านผู้ชม หาอาหารหาตรงนี้ก็ได้วะ นี่ก็ไม่มีอาหารนะท่านผู้ชม เราก็จะไปหาอาหารนะ คานไป หาอาหาร ลงทุนลงแรง โอเคท่านผู้ชม โอเค ได้อาหารมาแล้ว เราก็จะกินอันนี้มันอยู่สูงนะกินได้กินได้ กินเลย เพราะว่ามันอยู่สูงค่ะ กินละ แล้วก็แบบมื้อค่ำอะไปซื้อมากันเถอะ ช่วยด้วยผมหลงป่าช่วยผมด้วยผมหลงป่าหนูหลงป่าช่วยหนูด้วย หลงป่าหาทางออกดีกว่า หลงป่าช่วยด้วยหาคนมาช่วยดีกว่าฮัลโหล หน่วยกู้ภัยใช่ไหมคะ ใช่หน่วยกู้ภัยที่มาช่วยเด็ก13คนติดถ้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้หนูหลงป่ากรุณามาช่วยหนูด้วยนะคะหลงป่าอยู่ที่ <laughs> อำเภอผ้าเหลาจังหวัดสกลนครนะคะ มาช่วยหน่อยนะคะตอนนี้หนูหลงป่าหาทางออกไม่เจอแล้วค่ะอุ้ยฮัลโหลขอบคุณค่ะ เฮ้ย <laughs> หลงป่าก็หาทางอยู่รอดต่อไป ก่อนที่คนจะมาช่วยนะทุกคนแล้วก็ไปดูวิธีหาทางอยู่รอดกันเถอะ โอเคนะทุกคน หลังจากที่เราเซฮายวิธีนั้นไปผลสรุปว่าไม่มีใครมาช่วยเรานะทุกผู้ชมเราก็ต้องนอนแม่งอยู่ในป่านี่แหละนอน แม่งที่เราสร้างไว้วิธีก่อนๆเลย จะตายวันตายคืนเนี่ยก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม จับได้อะไรมาก็เอามาพาด เพราะว่าทำเป็นที่นอนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตายก่อน ตายก่อนคนมาช่วยนะท่านผู้ชม จับได้อะไรก็เอามาเป็นที่นอนแล้วก็นอนไปเลย เปาะปงปง โอ้ นอน นอนสบายเลยทีนี้ นอนนะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย โอ้ เหี้ยเอ้ย ตกซ้ำห่า โอ้ โอ้ ตาย เปื้อนเบิด ท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม ก็จบกันไปแล้วกับ 5 วิธีเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในป่านั่นเอง โอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วลองสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมหลงป่าจริงๆ แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ท่านผู้ชมจะใช้วิธีไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แหละ ไปละ Say goodbye.